แม้ไม่มีสิ่งใดการันตีได้ว่าเพื่อนที่คบกันยาวนานหรือเพื่อนสนิทที่สุดจะไม่หักหลังแต่ทุกความเจ็บปวดที่ก้าวผ่านย่อมทำให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิมเมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ทุกรูปแบบล้วนต้องมีการให้และรับซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนก็เช่นเดียวกันเราให้เวลาให้ความจริงใจให้ความช่วยเหลือส่วนหนึ่งก็เพื่อต้องการได้รับบางอย่างกลับคืนมาเช่นได้รับมิตรภาพได้รับที่ปรึกษาได้เป็นที่ยอมรับหรือเป็นที่รักจะเห็นได้ว่าในการให้และรับระหว่างเพื่อนมักมีความคาดหวังเล็กๆแอบแฝงอยู่ไม่ว่าเราจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามทุกการลงทุนลงแรงเราต่างแอบหวังกำไรแม้จะเล็กน้อยก็ตามการหักหลังจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อเราลงทุนลงแรงให้เวลาให้ความเชื่อใจกับใครสักคนหนึ่งเหตุผลที่การถูกหักหลังโดยคนแปลกหน้าไม่เจ็บปวดเท่ากับถูกเพื่อนหักหลังเพราะเราไม่ได้ทุ่มเทลงทุนกับคนแปลกหน้าเท่ากับที่ทุ่มเทให้เพื่อนดังนั้นเมื่อถูกหักหลังจึงมักรู้สึกเจ็บใจที่เสียรู้มากกว่าปวดใจที่ถูกหักหลังระดับความปวดใจเมื่อถูกเพื่อนหักหลังขึ้นอยู่กับระดับการลงแรงลงใจที่เรามีให้เพื่อนคนนั้นๆเช่นหากเราเชื่อใจเพื่อนคนหนึ่งมากเล่าทุกเรื่องราวในชีวิตให้เขาฟังแต่กลับถูกหักหลังแน่นอนว่าระดับความเจ็บปวดคงรุนแรงสุดๆซึ่งความเจ็บปวดจากการถูกหักหลังนี่เองคือกลไกป้องกันตัวเองที่เตือนให้เราประเมินคุณค่ามิตรภาพนี้ใหม่เมื่อเราหว่านเมล็ดพันธุ์ความจริงใจเราย่อมหวังให้ความเชื่อใจออกดอกออกผลต่อยอดให้มิตรภาพยืนยาวมั่นคงแต่หากเมล็ดพันธุ์ที่หว่านไว้ไม่ให้ผลอย่างที่คาดหวังเราจึงรู้สึกถูกทรยศนำไปสู่การตีตัวออกห่างจากเพื่อนที่หักหลังในที่สุดสิ่งที่น่ากลัวของการหักหลังก็คือ บางครั้งสิ่งนี้อาจเป็นเพียงความรู้สึกมากกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงการลงทุนในความสัมพันธ์มักมีความคาดหวังตามมาเสมอเมื่อเราไม่ได้รับเท่าที่เราคาดหวังความรู้สึกถูกหักหลังอาจเกิดขึ้นโดยที่อีกฝ่ายยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำในความสัมพันธ์ทุกฝ่ายควรตระหนักว่าความคาดหวังของแต่ละคนไม่เท่ากันเราอาจทุ่มเทมากคาดหวังมากขณะที่อีกฝ่ายคิดว่าการให้เท่านี้ก็เพียงพอแล้วเมื่อความคาดหวังไม่ตรงกันจึงเป็นที่มาของความรู้สึกถูกหักหลังซึ่งอาจทำลายมิตรภาพลงได้หากไม่ได้รู้เท่าทันความคาดหวังของตนเองเมื่อเป็นเช่นนี้สิ่งหนึ่งที่ควรทำเมื่อรู้สึกว่าเราอาจถูกหักหลังคือเปิดโอกาสให้อีกฝ่ายได้อธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นแม้ว่านั่นอาจหมายถึงการเปิดโอกาสให้โกหกหรือแก้ตัวก็ตามแต่การได้ฟังอย่างน้อยก็ทำให้เรารับรู้ความคิดที่อยู่เบื้องหลังการกระทำของอีกฝ่ายได้ไม่มากก็น้อยและหากสิ่งที่อีกฝ่ายเอ่ยออกมาเป็นคำโกหกหรือไม่จริงใจ สัญชาตญาณของเราจะบอกได้เอง เหตุผลของคนทรยศหากซับเซตของคำว่าความรักประกอบไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายทั้งห่วงใยใส่ใจดูแลใกล้ชิดซับเซตของคำว่าหักหลังก็อาจประกอบไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลายเช่นกันไม่ว่าจะเป็นละโมบอิจฉาริษยาอ่อนแอหน้ามืดเมื่อเราแยกการกระทำที่อาจนำไปสู่ความรักหรือการหักหลังออกมาเช่นนี้แล้วจะเห็นได้ว่าไม่ว่าความรักหรือการหักหลังนั้นไม่สามารถเกิดขึ้นได้เพียงการกระทำหลักๆเพียงอย่างเดียวแต่ต้องมีการกระทำที่เป็นซับเซตย่อยๆมากมายประกอบกันขึ้นมาดังนั้นเหตุผลของการทรยศหักหลังจึงไม่ได้มาจากการกระทำอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นแต่อาจเป็นผลรวมของความอ่อนแอทางจิตใจก่อให้เกิดความริษยาจนละโมบอยากได้อยากมีอยากเป็นเหมือนกับเขาจึงเลือกใช้วิธีหักหลังเพื่อให้ได้มาในสิ่งที่ต้องการบ่อยครั้งการทรยศไม่ได้เกิดจากเหตุผลส่วนตัวหรือความตั้งใจแต่อยู่ภายใต้อิทธิพลของสถานการณ์เมื่อจิตใจไม่เข้มแข็งพอปล่อยให้พลังด้านลบมีอำนาจมากกว่าศีลธรรมในจิตใจเมื่อนั้นการทรยศหักหลังจึงเกิดขึ้นบางครั้งการหักหลังอาจเกิดขึ้นเนื่องจากฝ่ายหนึ่งมองว่าอีกฝ่ายอ่อนแอมีสติปัญญาด้อยกว่าตามไม่ทันจึงเล่นเกมกับจิตใจของเพื่อนเพื่อเอาชนะและทำให้ตนเองรู้สึกเหนือกว่าซึ่งความจริงฝ่ายที่ถูกหักหลังอาจไม่ได้อ่อนแอหรือด้อยกว่าเสมอไปแต่อาจเป็นเพราะพวกเขาเลือกจะยอมต่างหากไม่ว่าอย่างไรการทรยศหักหลังก็เป็นสิ่งเลวร้ายเพราะไม่เพียงทำลายมิตรภาพแต่ยังสร้างแผลใจให้กับคนที่ถูกหักหลังทำให้พวกเขากลัวการเชื่อใจสงสัยในศักยภาพของตนเองจนอาจถึงขั้นสูญเสียความมั่นใจที่จะมีเพื่อนใหม่สักคนหากเราเป็นมนุษย์ยุคหินใช้ชีวิตในถ้ำเพียงลำพังการมีเพื่อนก็คงไม่ใช่เรื่องจำเป็นทั้งยังไม่ต้องเสี่ยงถูกหักหลังอีกด้วยเพราะมนุษย์พัฒนาจนกลายเป็นสัตว์สังคมที่ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเราจึงต้องสานสัมพันธ์สร้างมิตรภาพแม้จะรู้ว่าในทุกความสัมพันธ์นั้นมีความเสี่ยงต่อการถูกหักหลังอยู่ก็ตามมิตรภาพและการหักหลังจึงเป็นสองด้านของเหรียญเดียวกันเราไม่อาจสร้างมิตรภาพที่มั่นคงได้หากไม่ได้ใกล้ชิดสนิทสนมเปิดเผยตัวตนและจุดอ่อนให้อีกฝ่ายรู้แต่ขณะเดียวกันยิ่งเราใกล้ชิดเปิดเผยตัวตนและจุดอ่อนมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเสี่ยงต่อการถูกหักหลังเพิ่มขึ้นเท่านั้นเมื่อคบเพื่อนสักคนเราควรมองหาจุดยืนในความสัมพันธ์นั้นๆกล่าวคือทุกความสัมพันธ์มีทั้งการให้และการรับดังนั้นควรตระหนักว่าระหว่างเราและเพื่อนมีจุดยืนในความสัมพันธ์แบบใดเช่นเราคบเพื่อนคนนี้เพราะเขาเป็นคนตลกทำให้เราอารมณ์ดีหรือเพื่อนคนนี้คบเราเพราะต้องการให้เราช่วยเหลือบ่อยครั้งเรามักคิดไม่ถึงว่ามิตรภาพจะมีผลประโยชน์ต่อกันได้อย่างไรแต่ในความจริงแล้วทุกความสัมพันธ์ล้วนมีผลประโยชน์ต่อกันไม่ทางใดทางหนึ่งเสมอเมื่อรู้ว่าจุดยืนในความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนแต่ละคนคืออะไร เราก็จะสามารถตั้งความคาดหวังได้อย่างเหมาะสม เช่น รู้ว่าเพื่อนคนนี้คบเรา เพราะต้องการความช่วยเหลือเรื่องงาน เราอาจให้ความช่วยเหลือโดยไม่ต้องให้ความสนิทสนมมากนัก เพราะเมื่อได้งานแล้วเพื่อนก็อาจตีตัวออกห่าง ในทางกลับกัน เพื่อนที่มีนิสัยใจคอ มีความเชื่อแนวคิดเหมือนกัน จะคบกันได้ยาวนาน เพราะไม่มีผลประโยชน์ที่เป็นรูปธรรมมาเกี่ยวข้อง เพื่อนลักษณะนี้อาจแบ่งปันทุกสุข ผลัดกันรับฟังปัญหา ตราบเท่าที่ตัวตนและความเชื่อของเราไม่เปลี่ยนไป เพื่อนลักษณะนี้มักคบกันได้นาน และโดยมีความเสี่ยงที่จะหักหลังต่ำ อย่างไรก็ตาม การป้องกันตนเองจากการถูกทรยศหักหลัง กลับเป็นสิ่งเดียวกันกับการสร้างมิตรภาพ นั่นคือเราต้องเปิดใจและเปิดเผยตัวตนของเราก่อน เพื่อให้ได้มิตรภาพที่ดีกลับคืนมา แต่ขณะเดียวกันการเปิดเผยตัวตนก็เป็นจุดอ่อนที่ทำให้เราถูกหักหลังได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ก่อนที่จะเปิดจนหมดใจ เราควรพยายามสร้างสมดุลระหว่างมิตรภาพให้เป็นความสัมพันธ์ที่มีทั้งให้และรับอย่างเท่าเทียม เมื่อเราเปิดแต่อีกฝ่ายยังคงปิด ก็อาจต้องถอยกลับมาเว้นระยะ พิจารณาว่าควรไปต่อหรือไม่ บางครั้งการให้เวลาค่อยๆสานสัมพันธ์ อาจช่วยเพิ่มความเชื่อมั่นได้มากขึ้น สุดท้ายแล้วแม้ไม่มีสิ่งใดการันตีได้ว่า เพื่อนที่คบกันยาวนาน หรือเพื่อนสนิทที่สุดจะไม่หักหลัง แต่ทุกความเจ็บปวดที่ก้าวผ่าน ย่อมทำให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิม ใครที่เคยเผชิญกับการถูกหักหลังจากคนใกล้ตัว คงรู้ดีว่าบาดแผลนั้นเจ็บปวด แต่เวลาก็เป็นยาที่ดีที่สุดได้เช่นเดียวกัน ขอเพียงไม่กลัวที่จะเปิดใจอีกครั้ง มิตรภาพดีๆ อาจรอคุณอยู่ที่ไหนสักแห่ง